สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาเกาะติดตาม งานสระหลวงของสองอาจารย์ชอฮะนี่ฮะ ผลงานวันนี้ไปถึงไหนบ้าง เมื่อวานนี้มาถ่าย อาจารย์ชูกับ อาจารย์ชายครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ชูดึง slope ทางด้านขวา อาจารย์ชายก็ยังตักดินใส่หกล้อดั้มเช่นเคยครับ นี่ฮะอาจารย์ชูวันนี้อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู ใกล้ๆกันทีละคันครับ ให้ดูมุมกว้างก่อน โอ้อาจารย์ชายวันนี้ขุดมาจนถึงนี่แล้ว อ้าว ฝั่งนี้เมื่อวานนี้อาจารย์ชูดึง slope ครับอ้าว ดินสไลด์อีกแล้ว พังอีกแล้วครับนี่ เอาแล้ว โอ้โหอย่าซูมไม่เห็นใกล้ๆกันเลยฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เมื่อวานนี้ผมมาถ่ายอาจารย์ชูดึง slope อยู่ฝั่งนี้ เช้ามาวันนี้ เกิดดินสไลด์อีกแล้ว ฝั่งที่ว่าสไลด์น่ะ เอาไม่อยู่หรือไงเนี่ย ดูดิฮะ เป็นรอยตะเข็บสไลด์ลงมาเลย แล้วอย่างนี้จะผ่านไหมอ่ะ โอ้แก้ไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ตรงนี้ฝั่งนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ รอยพังสไลด์ลงมา จะผ่านหรือเปล่า หรือว่าต้องกลับมาแก้ใหม่ อันนี้ผมยังไม่ได้สอบถามเลยนะ แค่เห็นรอยสไลด์ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมฝั่งนู้นดีกว่า ใกล้ๆฮะ ได้เห็นอาจารย์ชาย ตักใส่หกล้อดั้มครับวันนี้ โอ้โหหกล้อดั้มเยอะเสียเหลือเกิน มือหงิกแง่อาจารย์ชายเราวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะฮะ อ่ะผมมาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งที่ว่าดินสไลด์พังนะฮะให้เห็นกันชัดๆเลย นี่ ถ้ายืนอยู่ฝั่งนี้ จะไม่ค่อยเห็นแนวเท่าไหร่ แต่ฝั่งนู้นมองเห็นได้ชัดเลย โอ้ ขนาดเอาบุ้งกีกดอัด แล้วก็ยังสไลด์ลงฮะดูเอา โอ้ อย่างนี้ต้องหาไม้มาเสียบหรือเปล่า หาไม้ยูคามาตอกหรือเปล่า ตรงนี้ฮะที่พังฮะ ก็อยู่ประมาณ 20 เมตรได้ 30 เมตรได้ครับ ฝั่งนี้ที่ดินสไลด์พัง โอ้ วันนี้มีพนักงาน เจ้าหน้าที่เทศบาล มาเลยฮะ มาทั้งช่าง มาทั้ง รถดับเพลิง โอ้โห มาสูบน้ำ ตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีละจุดทีละจุดกันวันนี้ จะพาเดินรอบ สระหลวงเลยวันนี้ แล้วนี่อาจารย์ชายจะขุดถึงไหนเนี่ย สงสัยจะขุดถึงนี่แน่นอนแหละสุดนี่แหละ พอขุดเสร็จนี่ก็ต้องมาลงมาปรับก้นบ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะ โอ้ดินมีแต่แห้งๆเลยรอบนี้ ทางด้านอาจารย์ชูนี่รับหน้าที่แต่งอย่างเดียวเลยนะเอาไปทำอะไรเขาอีกนะ ฮะ เชื้อหัวหน้าโจยังไม่หมดหรือไงยังคงคาอยู่ที่สระงานหลวงอยู่นี่เลย สงสัยต้องซ่อนตัวอยู่ที่นี่แน่นอนเลยเชื้อชอบแกล้งคนเนี่ย ชอบแย่คนเนี่ย <laughs> นี่ หน้าที่การดึง slope นี่ ต้องยกให้อาจารย์ชูเลยนะ โอ้โห เมื่อวานก็ตรงนู้นก็คงน่าจะ ปรับเปิบเรียบร้อยเลยนะรู้สึกว่าจะ สมบูรณ์แบบหมดเลยฮะฝั่งนู้น อ่ะมาดู เสียบอยผู้ทำเที่ยวครับจอมทำเที่ยวอยู่แล้วเมื่อวานนี้ได้40กว่าเที่ยวหรือเปล่า เห็นลงเฟซอยู่โอ้โห จอมทำเที่ยวครับคันนี้ ไม่มีคันไหนนะ จะได้มากไปกว่าแกส่วนมากแกจะได้มากกว่าเพื่อนเลยเสียบอยเรานี่ อ่ะแล้วตรงคำวนโวตรงเติมถังน้ำมันมากลัวน้ำมันตอนเติมนี่หกหรือเปล่าเลยมีคราบ เป็นคนละสีเลยเจ้าวันโวเรา สงสัยตอนเติมน้ำมันอาจจะหก ก็เลยเป็นคราบ อย่ามาดูกันทีครับว่าอาจารย์ชายเราจะใส่เยอะไหม ทางดีๆขนาดนี้แล้ว ดินก็แห้ง จะใส่เยอะไหม เมื่อกี้ก็2ไปแล้วนี่มุงกีที่3โอ้ใส่4ตักหรือไงอะหรือไม่พอ ไปเลย ได้สันมุงกีหรือเปล่าหรือเอาใช้วิธีนับกันเอาโอ้โห6ล้อก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้ววันนี้ไม่ใช่วิ่งกัน 4-5 คันเลยเลย นี่ฮะ พอชักล่องเสร็จแล้วผมคิดว่าน่าจะปรับระดับก้นบ่ออีกรอบหนึ่งนะ ก็อาจารย์ชูก็น่าจะเสร็จพอดีแหละ เรื่องการดึง slope รอบสระ น่าจะมาช่วยเก็บก้นบ่อกันพอดี แต่ถ้า ขุดก้นบ่อยังไม่ถึงตรงนู้นนะ ผมว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะใกล้เคียงเลยโอ้โหแล้วทีนี้ก็เหลือแต่เก็บก้นบ่อฮะ เนี่ยถ้าขุดจนถึงตรงที่เคยขุดเป็นประจำนะฮะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะ ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้น เก็บ งานวิ่ง6ล้อวันนี้ก็น่าจะเสร็จครับวันนี้ โอ้โหเสียงน้องมะนาวล้าวใจเหลือเกิน นู่นแป๊ดไปนู่นเลย ดูไปดูมาก็น่าจะอีกสักวันสองวันแล้วฮะงานหลวงที่นี่ น่าจะเสร็จนะ แต่ปัญหาที่ผมบอกก็คือตรงนี้แหละจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไงตรงที่ว่าเกิดดินสไลด์ลงนี่แหละ จะใช้วิธีไหนกัน แต่งไม่รู้กี่รอบแล้วนะตรงเนี้ย ว่าจะอยู่แต่งตั้งแต่อาจารย์ชายมาถึงอาจารย์ชูก็ยังไม่อยู่ครับนี่ ดินมันพอแต่งเสร็จแล้วข้ามคืนคืนเดียวแหละพังลงเลย อย่าหาวิธีแก้เอาเดี๋ยวช่างเขาคงจะบอกหรอกว่าจะให้แก้แบบไหน รอบนี้ระดับก้นบ่อนี่คงน่าจะผ่านนะ เพราะว่าโอ้โหเอาออกไปเยอะแล้วเหมือนกันเมื่อก่อนก็ออกหน้ากว้างกว่านี้อีกนี่ก็มาอีกหน้ากว้างหนึ่งประมาณสัก10 เมตรได้ นี่เปิดหน้ากว้างประมาณสัก10 เมตรได้ฮะ นี่ไม่ต้องรอเลยนะถอยเลยถอยเลย ถอยคู่เลยก็ได้ ได้ข่าวว่าอาจารย์ชายจะหยุดขับแล้วนะจบงานหลวงนี้ จบงานหลวงบ่อนี้จริงหรือเปล่า อันนี้เราได้ข่าวมานะก็เลยมาบอก เดี๋ยวเราคอยติดตามเรื่อยๆกัน ว่าจบงานบ่อหลวงนี้อาจารย์ชายจะวางมือในการขับรถแมคโครจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราคอยติดตามกันเรื่อยๆ โอ้โหใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะนี่ มาตอนขุดขี้โคนี่ใส่แค่3ตัก4ตัก นี่ใส่5ตักนะมั้ง เนี่ยนะ ตรงนู้นก็ยังมีดินขาดอยู่นะ นู่น ตรงที่อาจารย์ชูดึง slope นี่ข้างล่างนี่ยังขาดอยู่แต่ไม่น่ามีปัญหาหรอกเอาดินตรงนั้นนะที่ขึ้นหกล้อวิ่งเอาไปโปะก็ได้ครับ นี่ จะ slope ให้มันได้ระดับ ที่ท่อน้ำไหลลงฮะ ด้านนู้น นี่อย่างเนี้ยทางมุมด้านขวานี่อาจารย์ชูก็แต่งมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ